โอเค test ก่อนส่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตู้จ่ายยาอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะต้องทำการเชื่อมต่อโทรศัพท์กับตู้นะครับ แล้วก็ทำการ Scan QR code เข้าหน้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็กดเลือกจ่ายยานะครับ สังเกตดูที่หน้าตู้จะมีแค่จอแสดงผลอย่างเดียวไม่มีเครื่องรับเหรียญอะไรนะครับมาก็จะจ่ายยาทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยาประเภทที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม แล้วแต่เราจะใส่นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้น้อยนะ อย่างละ สี่ห้า ซองมันเลยไม่ออกมาด้านนอก แต่ถ้า อ่าอย่างเงี้ยห้าซองน่าจะใส่ได้ สิบ กว่า อันนี้ สิบ กว่า อันนี้ ยี่สิบ เพราะอันนี้จะยาวสุดนะครับอ่ะลอง test การทำงานเลย ตัวนี้ขั้นแรกนะครับ ที่หน้าจอจะขึ้นเป็นตัว Wi-Fi กับตัว Password มา ให้เราทำการเชื่อมต่อกับตัวตู้นะครับปึ๊บอ่ะนี่ อันนี้ผมเชื่อมไว้แล้วนะครับ มันก็เลยไม่ต้องใส่รหัสนะอ่ะเดี๋ยวผมกดใหม่ อ่าได้แล้วเราเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ เปิดตัวตู้เสียบไฟเสร็จปุ๊บหน้าจอจะแสดงผลเป็นรูปนี้อ่าภาพนี้ขึ้นมานะครับ เราเข้าไปกดที่ตัว Wi-Fi ที่ชื่อเดียวกับตัวตู้นะครับ หลังจากนั้นใส่ password ตามที่หน้าจอบอกเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้เฉพาะภายในนะครับ หรือว่าจะปิดบังรหัสก็ได้นะครับ หลังจากมีเครื่องเชื่อมต่อนะครับ ตัวที่เครื่อง ที่ตู้นะครับ จะ แสดงข้อความว่า Scan QR code นะครับ เราจะยังกดไม่ได้เลยนะครับ เราก็เอามือถือเครื่องนี้ที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวตู้เรียบร้อยนะครับ เข้าหน้าจอไลน์มา Scan QR code QR code ตัวนี้จะเป็นตัวกระดาษแปะก็ได้นะครับ คิว อาร์ code จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ จะเป็นลิงก์เฉยๆ เข้าสู่ระบบของตัวตู้นะครับ เป็น คิว อาร์ code เอามาแปะ แต่ว่าผมไม่มีเครื่องปริ้นนะครับ ใช้เป็นจากภาพ อันนี้ส่ง คิว อาร์ code ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับอ่ะหลังจากนั้นจะเข้ามาสู่ที่หน้าเบราว์เซอร์นะครับ ตู้จ่ายยาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เบราว์เซอร์ก็จะแสดงกดปุ่มเลือกชนิดชนิดยาที่ต้องการ หนึ่ง สอง สาม นะครับอ่าเราก็กดเลือกเลยปุ๊บผมกดเลือกชนิดที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นรอนิดนึง อ่ะ select item หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นมอเตอร์จะเริ่มทำงานทำการจ่ายยาออกมานะครับอ่ะอันนี้ออกมา สอง อันเดี๋ยวตั้งเซ็นเซอร์ใหม่ อ่ะเดี๋ยวลองกดหนึ่งใหม่นะครับปุ๊บ นี่ แล้วก็กดแล้วเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอสักแป๊บหนึ่งให้เขารับส่งสัญญาณกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวมอเตอร์ทำการจ่ายยาออกมานะครับ หลังจากนั้นพอยาจ่ายออกมา มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนนะครับ มอเตอร์ช่องที่หนึ่งนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ช่องรับของนะครับอ่าเราก็จะได้ยามาแล้วนะครับ ตัวนี้สำหรับใช้แบบภายในอะไรไม่ได้เอาขายไม่ได้อะไรนะครับ อ่า นี่แล้วก็ได้แล้ว ถุงซิปนี้ก็ใส่เป็นขนาด สิบ อ่าสิบสองคูณแปดนะครับ เป็นถุงซิปตัวนี้ ช่องมันขนาด สิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสิบนะครับ ก็สามารถใส่ได้ เอายาใส่ตัวนี้ แล้วก็แพ็คใส่ซองได้เลย อ่า เราก็ได้ยามาแล้ว จบการทำงานนะครับ อ่า ลองเลือกเป็นชนิดที่สามนะครับ อันนี้ถ้าเราเชื่อมต่อไว้แล้วเนี่ย ก็ใช้ได้ยาวๆเลย เปิดหน้าจอตัวนี้แล้วก็กดได้ยาวๆเลยว่าจะเลือกยาเป็นชนิดอะไรนะครับ หน้าจอก็จะบอกว่า เราเลือกยาประเภทไหนนะครับ แล้วมันก็จะจ่ายยาออกมาให้เรานะครับ นี่อันนี้เป็นตัวพลาสเตอร์ติดแผลนะครับ ไม่ใช่ยา ก็แล้วแต่เราจะใส่เลยนะ ใส่อย่างอื่นก็ได้นอกจากยาก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ถ้าสมมติผมใช้งานเสร็จก็ปิดตัว Wi-Fi อ่าในที่นี้ก็ไม่ได้ปิดหรอก แต่เดินออกนอกพื้นที่ตัวตู้ มันก็จะตัดสัญญาณ Wi-Fi ตัวตู้ก็จะกลับมาขึ้นที่อ่าเป็นตัวชื่อ Wi-Fi กับตัวรหัสผ่านให้คนอื่นใช้งานได้ต่อนะครับอ่าอันนี้ผมก็เกิดเปิด Wi-Fi อันนี้ผมเชื่อมต่อไว้แล้ว มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติ เราก็สแกน คิว อาร์ code อย่างเดียวนะครับ การสแกน คิว อาร์ code เนี้ยก็คือเป็นการเข้าลิงก์นั่นแหละ เข้าลิงก์ในการกดเลือกของนะครับ อ่าเนี่ยพอสแกนเสร็จก็จะขึ้นมาตัวนี้เลยนะครับปึ๊บนี่ตู้จ่ายยาอัตโนมัติกดปุ่มเลือกชนิดของยาที่ต้องการนะครับอ่าไปชนิดที่สองนะครับอ่ากดแล้วรอ สองสาม วินะครับปึ๊บ select item สองนะครับ จึงอ่ามันก็จะออกมาประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นยาชนิดที่สองนะครับ ก็จะเป็นพารานะครับที่เราใส่ไว้นั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นรีโมทปรับไฟสีหน้าตู้นะครับ อ่านี่ off on สีฟ้าน้ำเงินหรือให้มันกระพริบเองได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็ติดเพิ่มไว้นะครับปิดติดเพิ่มไว้ให้นี่สีขาวปึ๊บเซ็นเซอร์มันจะอยู่ที่ตัวช่องสองนะครับเอาสีขาวได้ไหมอ่ะขาวนะครับ เปิดปิดได้อะไรได้หมดนะครับอ่าหัวใจคือตรงกดเลือกยานี้นี่เราสามารถกดเลือกยาบนมือถือของเราได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับหน้าตู้ แล้วก็อาจจะมีเขียนวิธีนิดนึงนะครับ วิธีการใช้งานว่าอ่าใช้งานอย่างไรนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกสรุปขั้นตอนใหม่ก็คืออ่าเชื่อมต่อตัว Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อตัว Wi-Fi กับตัวตู้เสร็จแล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ code กดเลือกได้เลยนะครับ แต่ตู้นี้ถ้าไม่ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่สแกน คิว อาร์ code ก็จะไม่ได้ของเลยนะครับ ก็เป็นตู้สำหรับใช้ภายในหรืออะไรก็แล้วแต่ไปปรับใช้เอานะครับ โอเค ทวนใหม่อีกทีหนึ่งก็คือรหัส Wi-Fi นะครับ จะเป็นการใช้มือถือของเราอ่ะเข้าไปควบคุมตัวตู้นั่นแหละนะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อไว้แล้วกดลบก่อนปึ๊บลบเครือข่าย ถ้าไม่มีเครื่องเชื่อมต่อมันจะขึ้นเป็น Wi-Fi กับ Password นะครับอ่าถ้ามีเครื่องอ่าแต่ถ้ามีเชื่อมต่อมันจะเปลี่ยนหน้าทันทีนะครับอ่าผมใส่รหัสเรียบร้อย กดเข้าร่วม เมื่อมีมือถือกดเข้าร่วมเสร็จนะครับ มันจะให้สแกน คิว อาร์ code อ่าแล้วก็สแกนไปปึ๊บนี่มันจะขึ้นลิงก์มานะครับอ่าก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ของตัวบอร์ดในตัวตู้ที่เขียนหน้าเว็บให้เราแล้วก็เราก็ไปกดเลือกเอานะครับปึ๊บนี่กดเลขสองนะครับเราก็รอตัวตู้ select your item นะครับปึ๊บ select item สอง มอเตอร์ทำงานปึ๊บนี่ทำงานจนกว่าจะมีของมาตกที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็เวลากดแล้วต้องเอาของออกก่อนนะครับ อย่างเงี้ยมีของตกอยู่แต่เราไปกดใหม่เนี่ยของจะไม่ออกนะครับ ต้องเอาของที่มันตกแล้วออกมาก่อนนี่ อันนี้คือที่เรากดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับกดเบอร์สามปึ๊บ เป็นตู้กดจ่ายยานะครับ ควบคุมโดยมือถือ Scan QR code นะครับ ปึ้ง นี่ออกมาแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับ ตู้จ่ายยาอัตโนมัตินะครับ ทำงานโดยการเชื่อมต่อมือถือเข้ากับตัวตู้ แล้วก็ Scan QR code นะครับ เดี๋ยวส่วน QR code เนี่ยผมส่งให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็ตัดแปะได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีจอนี้นะครับ ตัดแปะแล้วก็เขียนวิธีได้เลย ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ